Like a light, left through the flight.
ฮัลโหลโจโจยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง God USOPP นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม ROV กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครนะครับที่ไม่อยากพลาดกิจกรรม ROV นะครับผมโค้ด ROV หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเกี่ยวกับ ROV เนาะก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะเป็นกำลังใจกับผมคนนี้มากๆเลยเนาะโอเคครับผมวันนี้ผมก็จะมารวมกิจกรรมที่ จี เอ็ม แจกฟรีในตอนนี้นั่นเองนะครับผมก็ก่อนอื่นเลยยังไงผมขอแค่คนละหนึ่งไลค์ฝากกดเพื่อเป็นกำลังใจกับผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะทุกคนนะแล้วก็สามารถตามมาดูกิจกรรมที่ผมรีวิวไว้ได้เลยนะครับรวมถึงกิจกรรมแจกการ์ดกรอบเพชรฟรีนะครับตอนนี้ยังทำได้อยู่นะทุกคนรีบไปทำนั่นเองนะครับโอเคครับผมก็มาเดี๋ยวเรามารวมกิจกรรมกันดีกว่านะครับผมนะก็บางคนที่รู้แล้วผมต้องขออภัยด้วยนั่นเองนะครับแต่ว่าผมอยากจะมาสรุปให้รวมในคลิปนี้นะครับผมเพราะว่ากิจกรรมในช่วงนี้มันเยอะมากๆนะครับถ้าเกิดเราทำทุกกิจกรรมเนี่ยรับได้หลายสกินแน่นอนนั่นเองนะครับอย่างกิจกรรมแรกเลยแล้วกันนะครับเกี่ยวกับเดี๋ยวผมจะอัปเดตไปทีละหน้าเลยเนาะกิจกรรมของสกินฟรีทาร่านะครับเป็นสกิน collab นะครับผมนะก็เป็นกิจกรรมที่มีเอฟเฟกต์นะครับผมนะสำหรับสกินนี้นะครับเป็นสกิน collab ของทาร่าชิออนนั่นเองนะครับภารกิจที่จริงผมแทบจะไม่ได้แลกกับเพื่อนเลยนะทุกคนนะผมก็ทำภารกิจรายวันไปเรื่อยๆนะครับเพียงแค่แบบ login นะครับเล่นโหมด ห้าวี ห้า ให้ครบสองเกมนะครับผมนะครับก็จะได้ทั้งหมดตรงนี้เลยนั่นเองนะครับผมนะก็ภารกิจมีแค่นี้ทุกคนเราก็เก็บแต้มไปเรื่อยๆนะครับถ้าเกิดเราทำทุกวันเนี่ยยังไงก็ได้สกินฟรีอยู่แล้วนะครับก็ระยะเวลากิจกรรมที่ผมอัปเดตทั้งหมดเนี่ยส่วนใหญ่จะจบสิ้นเดือนนี้นั่นเองนะครับผมนะก็อันนี้จะเป็นสกินฟรีตัวที่หนึ่งนะครับผมมีเอฟเฟกต์ด้วยนั่นเองนะครับผมนะสำหรับสกินของทาร่าชิออนสกินนี้นะครับผมนี่แล้วก็ได้ป้ายแบบทาร่าแบบเอ่อ collab ด้วยนะทุกคนนะก็คือแบบไม่แพ้แบบสกินเติมแน่นอนนะครับโอเคครับแล้วก็มากิจกรรมของสกินฟรีตัวถัดไปนะครับสกินจากกิจกรรมนี้ทุกคนสุดสัปดาห์ล่ารางวัลนะตรงนี้เหมือนเจมนะครับเขาจะบอกเลยนะครับว่าสามารถรับได้สูงสุดถึงสองสกินเลยนั่นเองนะครับผมนะก็สำหรับกิจกรรมนี้นะครับทำง่ายมากๆนะครับกิจกรรมเนี่ยก็จะจบสิ้นเดือนนี้เหมือนกันนะครับจะมีทั้งหมดสามสัปดาห์นะครับที่เราจะต้องเข้ามา login และเล่นในช่วงเสาร์อาทิตย์นะครับกิจกรรมทำง่ายมากๆเพียงแค่ทุกคนเนี่ย login นะครับอย่างเช่นวันนี้เป็นวันพฤหัสบดีใช่ไหมทุกคนนะทุกคนก็กดเข้ามาแล้วก็กด login แบบนี้นะครับเราอ่ะก็จะได้เหรียญทองตรงนี้ห้าเหรียญนะครับแล้วก็จะได้เหรียญที่ลงไปในโหลแก้วตรงนี้อีกนั่นเองนะครับผมแล้วก็วันพรุ่งนี้จะเป็นอีกหนึ่งวันนะครับก็คือวันสุดสัปดาห์วันศุกร์นะครับเรารับอีกเอ่อห้าเหรียญตรงนี้นะครับและเหรียญเราก็จะได้รับตรงนี้ลงมาในโหลแก้วอีกนะครับและทีนี้วิธีการรับของรางวัลในโหลแก้วนะครับก็คือเล่นเสาร์อาทิตย์นะครับให้ครบนะครับผมนะก็คือเล่นให้ครบห้าเกมเราก็จะได้ของรางวัลในโหลแก้วทั้งหมดเลยนะครับผมนะซึ่งเหรียญทองตรงนี้นะครับสามารถเอาไปแลกสกินฟรีได้นะครับผมนะก็สูงสุดเนี่ยก็คือระดับ prestige เลยนะครับผมก็คือสำหรับกิจกรรมเนี่ยเจมเขาบอกแล้วเนาะว่ารับได้สูงสุดถึงสองสกินนั่นเองนะครับผมนะก็คือจะเป็นตาอัญเชิญสกินพิเศษด้านบนนะครับผมแล้วก็ เอ่อตาอัญเชิญสกินระดับ Legend อันนี้ผมคิดว่าน่าจะแลกได้ได้เลยนะครับก็เก็บให้ครบ สองร้อย เหรียญนะทุกคนนะก็จะได้ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับแต่อย่างที่ผมบอกกิจกรรมเนี่ยมันมีทั้งหมด สาม อาทิตย์นะครับสามารถแลกได้ทั้งตาอัญเชิญสกินระดับ Legend ตรงนี้ แล้วก็สกินระดับพิเศษด้านบนตรงนี้นั่นเองนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นสกินฟรีนะครับตัวที่ สอง และตัวที่ สามนั่นเองนะครับตรงนี้ก็รับได้คนละ สาม ตัวแล้วนั่นเองนะครับและยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับผมไปกันต่อครับผมกิจกรรมของ Light and Shadow นะครับกิจกรรมนี้นะครับอาจจะยากนิดนึงละกันนะครับผมซึ่งผมเนี่ยก็อาจจะทำได้ไม่เขาเรียกไงดีมันทำค่อนข้างยากแล้วกันนะครับผมนะผมก็ทำภารกิจมาเรื่อยๆแล้วแหละตรงนี้มันจะติดอยู่อันเดียวก็คือตรงนี้นะครับเพื่อนร่วมทีมทุกคนช่วยกันปล่อยลำแสงและเงาพร้อมกันทั้งสองฝ่ายนะครับคือไอ้ภารกิจข้อสุดท้ายเนี่ยคือต้องปล่อยทุกคนนะอย่างเช่นในโหมดเอ่อ Light and Shadow เนี่ยมีด้วยกันทั้งหมด สิบ ผู้เล่นใช่ปะเราก็ต้องปล่อยลำแสงตรงนั้นอ่ะให้ครบทั้ง สิบ คนนะครับพร้อมกันนะทุกคน สิบ คนนะครับถึงจะสามารถปลดล็อกเอ่อภารกิจตรงนี้ได้นะครับผมนะแต่ตรงเนี้ยก็คืออยากให้ทุกคนมารับกันนะครับเพราะว่าสกินเนี่ยมันเอฟเฟกคือมันมันสวยมากนะครับผมเป็นสกินที่มีเอฟเฟกด้วยและผมคิดว่าอาจจะไม่ได้มาแจกอีกแล้วนะสำหรับสกินนี้นะครับมารอบหน้าเผลอๆอาจจะซื้อด้วยนะครับวันนั้นสำหรับสกินนี้นะก็ใช้ทั้งหมด หนึ่งร้อย เหรียญนะครับในการแลกเนาะแต่ตอนนี้ผมก็มีอยู่ที่ หกสิบห้า และก็ตามหาอีกประมาณ สามสิบห้า โทเค็นนะครับถ้าเกิดผมพลาดกิจกรรมนี้ไปผมก็อาจจะทำได้อยู่เนาะเพราะว่ามันยังมีกิจกรรมของสัปดาห์ที่ สาม และสัปดาห์ที่ สี่ อยู่นั่นเองนะครับใครที่กำลังทำอยู่นะครับผมนะถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยมีถึง ห้าสิบ โทเค็นแล้วที่มันแบบเอออยู่ในกระเป๋าเนี่ยก็สามารถที่จะรับสกินฟรีตัวนี้ได้เหมือนกันนั่นเองนะครับ
Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม เติมถูกปลอดภัยเจ้าเดียวในไทยที่ผ่อนได้
ทุกการเติมจะได้ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดในครั้งถัดไปได้อีก
พิเศษเติมเว็บลุ้นแพ็คฟรีทุกชั่วโมง เติมได้ทุกช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไลน์ และอีกเยอะแยะมากมายนะครับผมนะ เติมได้ทุกเกมชั้นนำนะครับ การันตีผู้ติดตามโคตรเยอะนะครับ แล้วจะรออะไรกันเล่า
นี่ทุกคนก็จะเป็นสกินของ a s e n k a สกินนี้นะครับ เป็นสกินระดับ limited ม่วงด้วยนะครับผมมีเอฟเฟกสกินด้วยนะครับผมสกินฟรีตัวนี้ก็จะเป็นสกินฟรีตัวที่ สี่ แล้วนะทุกคนที่สามารถรับได้ในกิจกรรมครั้งนี้เลยนั่นเองนะครับไปยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับกิจกรรมยังมีอีกนะทุกคนนะเหมือนเดิมไปเดี๋ยวเรามาดูที่หน้าเดิมเลยแล้วกันนะครับเมื่อกี้จะเป็นสกินฟรี Light and Shadow แล้วใช่ไหมล่ะแล้วก็นี่นะครับเปิดการรับสกินนั่นเองนะครับแต่ว่ากิจกรรมนี้อย่างที่ผมบอกนะครับคือถ้าเกิดคนที่เก็บการ์ดไม่ค่อยได้นะครับอย่างเช่นอาอาจจะไม่ได้การ์ด rare นะครับหรืออะไรแบบนี้เนาะอย่างเช่นเออสกินหรืออะไรต่างๆนานาเนี่ยแต่ว่ามันยังมีภารกิจนะครับผมที่สามารถทำได้ทุกคนเนาะก็คือจากการเก็บการ์ดจิ๊กซอว์ที่ได้ หนึ่งร้อย คูปองนะครับจากแล้วก็อีกหนึ่งอันก็คือเก็บภารกิจนะครับผมเก็บขั้นตรงนี้นะครับให้ถึงเลเวลห้าเนาะเราก็จะได้สกินอีก สอง ตัวนะครับผมนะก็คือสกินของ Limited เขียวตรงนี้นะครับแล้วก็เลเวลห้าเนี่ยจะได้สกินระดับเอ่อ Legend นั่นเองนะครับผมนะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะต้องเก็บให้ครบเลเวลห้านะครับผมเนยง่ายๆเนี่ยเราก็จะต้องไปดูในกระเป๋าของเราเนาะตรงเนี้ยคือทุกคนมีให้ครบ ห้าร้อย แต้ม นะครับผมนะเพื่อนๆก็จะถึงเลเวลห้าอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับผมนะสำหรับนี้นะแต่ตอนนี้กิจกรรมอาจจะ bug อยู่นั่นเองนะครับผมมีหนึ่งร้อยห้าสิบเองเป็นไปไม่ได้เพราะว่าผมอะเลเวลห้าแล้วผมรับสกินไปหมดแล้วก็สำหรับกิจกรรมนี้นะครับก็จะได้รับสกินของ Limited อีกหนึ่งตัวเป็นสกินตัวที่ห้าใช่ไหมแล้วก็ได้ตาเชิญสกิน Legend อีกนะครับก็เป็นสกินตัวที่หกแล้วนะทุกคนที่สามารถรับได้ในกิจกรรมช่วงนี้นะครับกิจกรรมเนี่ยยาวนานไปถึงเอ่อวันที่สามสิบเอ็ดเดือนสามในปีหน้าเลยนั่นเองนะครับผมนะก็ยังไงแล้วเพื่อนๆรับฟรีได้แน่นอนนะครับก็คือตาเชิญระดับ Limited แล้วก็ตาเชิญระดับ Legend นะครับตรงนี้ก็รวมด้วยกันทั้งหมดเป็นกี่สกินแล้วนะหกสกินแล้วใช่ไหมทุกคนนะสำหรับในตอนนี้นั่นเองนะครับเรากลมเราก็สามารถมารับการ์ดเพิ่มเติมได้นะครับก็จะมีแจกทุกสัปดาห์นะครับผมแล้วก็มีแจกประจำวันด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็อีกหนึ่งกิจกรรมนะครับผมนะก็คือกิจกรรมเช็คชื่อนะครับกิจกรรมนี้ทำได้ง่ายมากๆนะครับเพียงแค่ทุกคนเข้าเล่นแล้วก็เช็คชื่อให้ครบยี่สิบวันนะครับผมก็จะได้ของรางวัลตรงนี้ด้วยนะแล้วก็ของรางวัลที่ดีเนี่ยก็คือจะเป็นเอ่อตาอัญเชิญสกินพิเศษด้านซ้ายมือนะครับผมก็จะมีด้วยกันทั้งหมดสามฮีโร่สองสกินนะครับผมก็คือจะมีสกินของเอ่อโตโร่นะครับผมแล้วก็สกินของฟินิกนะครับแล้วก็มีสามตัวฮีโร่ก็คือทาร่านะครับอิกกี้แล้วก็ฉีนั่นเองนะครับก็เป็นสกินที่มาในกิจกรรม collab เลยนะครับทาร่าชีออนนะครับผมเอ่อมิลิมูรุอิกกี้นะครับผมแล้วก็มิลิมฉีนั่นเองนะครับผมตรงนี้ก็สามารถรับได้ทุกคนเลยนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นของฟรีนะครับฮีโร่แล้วก็สกินเนี่ยตัวที่เจ็ดแล้วนะครับผมนะที่สามารถรับได้ในกิจกรรมครั้งนี้เลยนั่นเองนะครับผมนะส่วนกิจกรรมอื่นๆเนี่ยไม่มีแล้วนั่นเองนะครับผมเพราะว่าของรางวัลที่รับได้ในตอนนี้นะครับผมนะเกี่ยวกับกิจกรรมสายฟรีเนาะก็จะรับได้ทั้งหมดคนละเจ็ดตัวนะครับผมนะก็เป็นสกินซะส่วนใหญ่ฮีโร่เนี่ยแล้วแต่ทุกคนว่าจะเลือกอันไหนนะครับที่ผมอัปเดตในคลิปเนี่ยก็คือเป็นสกินที่แบบทุกคนน่าจะทำได้แน่นอนนะครับไม่ได้พึ่งดวงนะครับผมนะแค่ทุกคนทำกิจกรรมทำภารกิจก็รับฟรีได้ทุกคนอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้เหมือนเดิมใครดูคลิปจนจบอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้านล่างใต้คลิปนี้ให้ผมชื่นใจกันด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามผมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจกับผมคนนี้มากๆเลยสำหรับวันนี้นะครับGOD USOPPก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบายแล้วเจอกันบ๊ายบายครับ
Focus on yourself first.